สวัสดีครับพี่น้อง
เงียบ
ครับด้วยตัวที่ไปสอนผ้ามาเบิง
อยากได้
กินข้าวน้ำกันครับไม่ได้เบิงหรอกกินข้าวน้ำกัน
ว่าที่เรียน
ครับขอโทษครับมัน
มา
ทำไมหนูต้องได้มาที่มันเงียบด้วย
ไม่มา
ครับขอโทษครับ
โควิด
ชาโตมาเลย
เริ่มใหม่
เออนะอาจารย์
คุยกันมาก
กินกับแบงค์วันนี้ตำหุ้งพี่น้อง
ไม่ได้โทรขอตังค์มาจ่ายค่าใช้จ่าย
อาจารย์ไม่มีแค่บาง
น้ำเปล่าคนทอด
จ้ะ
นะครับทีมงานหิวเขาขายของมาได้วันนี้ก็เลยกินตำบักหุ่งแก่ซิ่งปะนะวะ
รักไปเกี่ยวเข่าอยู่จ้า
แต่เขาจะไปทอดเด้อ
มาเกี่ยวขอรับจ้าง
มันธรรมดา นะครับฝีมือเชฟ ผงชูรสบ่ใส่หน่อยครับ
งานครับใส่น้ำตาลแค่นั้นล่ะ
เยี่ยมตาลปิด
ใส่น้ำตาล
บ่ใส่ผงชูรสป่ะเนี่ย
บ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่ละบ่ไหว
สูตรไม่ได้เก็บ
ใส่ละแซ่บ
หัวโลกหัวหล่อนกินแล้วหาแต่น้ำกินน้ำแรง
นมแพ็คหนึ่งกับมด
มันคือกู
นี่ที่ใดกินนมเจละหกขวดเนี่ยมันขึ้น มันผิดปกติแล้วคน
ดีแล้วจ้ะ
จริงเหรอ
นี่ตำมาม่าจ้า
บ่กินแต่
อ๋อ
ตำมาม่า
ผงชูรสแล้ว
น้
โอ้ตำมาม่าพี่น้อง
เออ
มันเป็นมัน ปกติแล้วมันผิดปกติค่ะเลย
มึงเลิกใส่เนี่ยผงชูรสห่อหนึ่งใส่ได้มื้อเดียว
เออ เอามันกินเองไหนนมหกกระป๋อง
ำตอนกลางคืนก็ได้ตื่นมากินน้ำเดี๋ยวหิว
มันก็หายเด้
พี่พี่รู้รู้สึกตัวหิวน้ำพี่ไม่อยากตื่นแล้วพี่จะนอนยากไง
น้ำหมดแล้วพี่กินนม
จริงค่ะ
ถ้าพี่ลุกขึ้นมากินน้ำลุกพี่จะกว่าจะหลับทีนี้
ต่อ อะไรนะ
ตีไหนละทีนี้
พี่หิวน้ำจังเลยก่อน
ตำมาม่าครับสูตรไหมพี่น้อง
มันโรคอะไรแม่ข้อแหงอยู่กับลูก
ไปวัดได้อันนี้มา
ตำทั่วที่ครับตำมาม่ามา
เหรอ เอ้ยหนูไม่เห็นพี่โอเลยเอ้ยแต่หนูเห็นหรือว่าหนูอยู่ข้างในก็ไม่รู้
เห็นเองแวบๆเองก็ไปแล้ว
เออ หนู
บอกอายุหายไปไหนวะ
อ้าวแต่หาเรื่องใส่บักนาว
โอ้ใส่บักนาว
ไหนทดสอบสิ
มีเจอแต่พี่หนุ่มแหละมากวนอยู่
คนซิมก็มี
อืมเค็มมาก
ข้างบนแป๊บหนึ่งแล้วหนูก็ลงมาไง
ยาย
บ่เก็บบ่
จะใส่อย่างที่เข้มหักไหนเมีย
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็
แนะนำปลาต่าง
จมนะครับซิมแล้วก็จม
อันนี้หมูปะลูก
แซ่บบ่แซ่บโอ้กูสิสาดที่มันนอ
เข้มจะปรับใส่ยางแรกเลย
หนูไม่กินเนื้อ
ไม่เจ็บว่ะ
มันมันเข้มธรรมดา
ไม่ยากไม่ยากเราปรุงแค่ประกอบแล้วเป็นตัว
ใส่บกกอก อืม
กรอบขึ้นมา
ใส่ประกอบเลย
เข้มบักคักเลยล่ะน้ำปลาต้องใส่น้ำปลานี่
เออ
เจ้าตำคือ
เข้ม
เออ
จังงั้น
น้ำปลานี่ไหม
หรือยังคะ
บักฮุ่งนี่บ่
แมนใส่รวด
ทู
ใส่แบบคงความก็แก่เข้ม
อืม
เนาะตำ
ตำจืด
มั่ว
ตำมัวมาม่าพี่น้อง
ตำบักฮุงใส่เส้นมาม่า
เอาอันเด้บักทั่วได้แล้วมัน
ใส่แล้ว
ตำมาม่าใส่กับบักฮุ่งพี่น้อง
มันไอหวานบ่
บอว่ามีรสชาติหวานเลยเดี๋ยวซิมรอบหนึ่งคนเดียว
อ้าวแต่ว่าอ้าวลิ้น ลิ้น
ว่าหันมันคือเข้มว่ะ
ลิ้นพลาดบ่ หืม
ถ้ามันเข้มก็ใส่พี่บอยไปอีก
มีหยัง มีหยังก็ใส่ไปครับพี่น้อง
แม่ลิ้นพลาดบ่
ใส่หลายแสบหลายใส่หลาย
ผงชูรส ช่วงหนึ่งเบิดมือเดียวครับแรงเดียว
เข้มหลาย เข้มมาลำเรือเลย
ใส่หลายแสบหลายมา
อืมอ้าวคือเข้มเอียง
ใส่หยังวะ ใส่
ประแดก
ป้าเองมาวันไหน
น้ำตาล
เพราะแบบใส่น้ำปลา
ปลาเอาเอาเนี่ยนี้เข้ม
ป้าป้าจ๋า
เข้มบักคักเลย
นี่ว่ะ
ฮะ
อ่าไลน์
เข้มบ่
อันนี้มันกินเข้มเดี๋ยวใส่บักนาวอีก
มาหาหนูวันก่อน
เอามันกินเข้มเหมือนกัน
เอาเอาเอา
บอกว่า
เออมัน
เอา
พี่
เงี้ย
น้ำตาลใส่
รอ
เจ๊
กันเข้มอ่ะ
อ่ะไปไปมา
ใส่น้ำตาลกับบัก
เอาน้ำตาลใส่
หนูก็เลยบอกจะไม่
นาวด้วย
ใช่ใช่ค่ะน้ำตาล
ออกทริปหนูบอกพี่จะมาคิดอย่างแบบนั้นหนูก็ว่าแกไปนะ
เฮ้ยเรื่องของเขา
ว่ามันคิดแบบนั้นแล้วแกก็บอกอ่ะไปไปมา
น้ำตาลกับมะนาว
เงินรีสอร์ทยังไม่ได้เลยหนูก็เลยบอกว่าพี่หนูจะรับที่เก็บ
เอ้า สอน ใจเย็นสำรองมา
โอ้ไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวไปนี่
ไว้ถ้าพี่บอก พี่ก็ออกไปก่อนแล้วก็มาทำงานด้วยกัน
แล้วก็ว่าได้ใส่ผงชูรสเห็นบ่กับว่าเราเชียว
เจ้าเนี่ยกันเนาะ
ไอ้ที่หนูพูดแบบนั้นหนู
ขำรูปที่รักกับพี่สอนตอนเป็นหนุ่มเนาะ
เสร็จ อ้าว ไม่รอพอเขาเปลี่ยนเรื่องหนูก็เลยบอกว่า
เออ ไปใจหายบ่มีหยังเห็นก็เลยส่งรูปให้เบิ่งเด้
ร้านหุ่นดีมากแม่
แล้วแกก็บอกว่า
เอาเห็นพี่แก้วน้องแก้วไม่ได้
ทำไมผู้บ่าวอะไรเป็นได้แบบ
เออ
นึกว่า
แล้วเช้าหนูก็บอก
เป็นที่แข่งด้วย
นึกว่า
ว่านู่นแบบนู้นนะ แต่มีเมื่อวานก่อน
เอ้ยพี่ช้างช้าง
มีซิกแพคด้วยค่ะ
ฉีดยาทำไมไปแกล้งพี่ถ้าอยู่ในที่สวยนะ
เออวิซิกแบกก็จะไปสอบตำรวจไอ้สอบทหารเรือเนาะตอนนี้
แม่เหมือนตรงๆว่าพี่อาจจะไม่ได้ออกพี่นะอ่ะบอก
เอาขาวไปเลย
อืม
หนูเนี่ย บอกว่า
บอกพี่การพี่การเขาบอกแล้วแต่ตามใจก็เลยเงียบไงนึกว่าพี่การจะงอไง
หนูก็เลยบอกว่าพี่ อันนี้ออกออกไม่ออกอันนี้หนูไม่รู้นะพี่ก็ต้องบอกหัวหน้าพี่อันนี้หนู
นี่ตำหุ่งตำแล้วพี่น้องทอดไข่
ไม่เปิดกินได้ค่ะ
ไม่ยุ่งหนูก็พูดตรงๆนะพี่แล้วเนี้ยแกก็เลย
อืม ไม่มา
ทอดไข่
บอกว่าเออ
ทำงานแล้วก็ไม่ต้องมา
ถามอะไรนะภาษีหนูบอกว่าไอ้ภาษีอะหนูไม่รู้หรอ
บัดนี้ โอ้ตำ
ไอ้พวกเขาจะมีใจออกมา
กว่าได้ตอนไหนแล้วจะได้ยังไงต้องถามของผู้จัดการของหัวหน้าอีกที
อยู่น้ำได้นะครับ
เราสร้างแต่ปัญหา
นึง ใช่หนูก็บอกอันนี้หนูไม่รู้นะพี่หนูไม่รับปาก
ตอนเขาลงเฟซตั้งแต่อะไรไม่มาอยู่ด้วยเลยเนี่ย
แล้วเมื่อวานเหมือนหนูไปจี้จุดพูดตรงๆกับ
เอาไว้ทำไมหรอ
เออเรียกมาดิพี่
เขาอะแกลงเฟ
รอ
ช้างมาแล้วบอกว่าผมซื้อช้างมาแล้ว
ซไม่มีเพื่อนไม่เจอใครรัก
ไหนเองต้องคุยอย่างนี้เลย
เพราะว่า
มองในมุมพี่มองมองมุมหนูบ้างพี่อย่างเงี้ย
ว่าหนูอะ
เวลาพี่ไม่อยู่หนูก็หาห้องนั่งห้องนี้พักเราบอก
ใช่หนูก็พูดกับเขาตรงๆอ่ะ
ต้องใจเขาใจเขานะบอลมองตะมุมแต่ของปิดแก๊สไป
ที่มือหนูเก็บแบบ
ขอโทษแล้วนะพี่น้อง
หน่อยหุ่น
เอาทิชชู่มาเลย
นั่นแหละ หนูก็เลยบอกว่า
เก็บเก็บเก็บอยู่
ปิดแก๊สยัง
เออแล้วแกก็
ฝั่งไหน
ปิดแก๊สหน่อยพี่หนุ่ม
บอกว่า นอนกับ
ก็ว่าหนูปิดแล้ว
ป้าเจ็บนะอะไรเงี้ยเอ๊ะเฮ้ยดิ
ปิดแก้นะ
จะโดนดิ แกบอกว่านอนกับป้าไอ้ป้าเจ็บได้นะบอกได้ไม่เห็นมีอะไรแกก็โอเคแกเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ว่าง
ก็เถียงนอนกับเจ้าไงบอก
มีหมอม้อยกันนิดนึงพี่น้อง สาวๆหมอม้อยกัน
ลองกินไปนะกระตุ้นไป
ไอ้มะปรางเอาน้ำน้ำมันอ้วนด้วย
ค่ะ
เอาไอ้สอนไอ้แหลบไอ้สอนนะ
กินข้าว
ตำบักหุ่งสองคุกตำ
เปรี้ยว
ดูขอช้อนคันนี่
มาม่า
ข้าว
อืม
ของของพี่โอเอง
ช้างช้างแก้วมา
ดูขอช้อนคันนี่อาแกไอ้วุ้นเร็วๆแก
พี่ หัวหน้าระวังเขาอย่าโดนช้อน
สาวๆช้างช้างเนี่ยวันนี้
แต่ไม่มีช้อนรอง
นี่ของใครเนี่ยข้าวเนี่ย
กินเลยจากไหน
ข้าวของใครเนี่ย
ขอบคุณแม่
อยากกินก็กินเลยไม่รู้
กินไหมนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเอากินเลยยังไง โอ้ยมากินข้าวนำกัน กินเบียร์ผู้เดียวมันสิแซ่บจ้ะ
เดี๋ยวเอาใบตองมาห่อร้อง
วิ่งเลยของ
ทำไมไม่มีจาน
ขอพี่คันหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็
เออข้าวเหนียว
ใส่นี่ก็ได้
ข้าวเหนียวไหมไม่มาหมู่บ้านแบบนี่เป็นเขาที่ซื้อมาเนาะแต่ว่าเขา
สาวๆ
เอาไปลองไปลองน้ำตา
เฮ้ยข่อยก็หายก็หนาวตัวข่อยเขากล่อง
มันชอบเข้มมันไม่เจ็บ
แล้วเรานี้
ข้าวพี่
เดี๋ยวยังผัดเกียบ
ชอบเข้มอ่ะ
มันก็ดีความ
เอา
ทอดไข่นิดเดียวพี่น้อง
มาทางนี้หน่อยไป
หนูกำลังคิดอยู่ว่า
ไข่หาหน่วย แล้วตำหุ่งปุ่นอ่ะ แม่ครัว
ปิยรัตน์ถึงยังปิยรัตน์มาแล้วเร็ว
ทำ
ข้าวได้ เดี๋ยวมาอีก
ๆมานั่งเร็วๆ
อาจารย์นี้ไปด้วยเอา อีกสักสิบนาทีเอาตั้งไหน
กินมาที่ได้บ่อยที่หลัง
สิบแล้วเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
นี่รอบก่อน
อีกแล้วเหรอเนี่ย
แล้วก็นั่งข้างหลัง
เนี่ยมันห่อน
น้ำไปกินเขาเสร็จแล้วไปเที่ยวเขาหรือ
ลงน้ำลงแขก
น้องแขกน้องแขก มีอีกอยู่แต่มันท่านได้สุก
โอ้ฮ้อนแซ่บเลย
อืมสุกแล้ว
ยังว่าเจ้าไปช่วยเจียวบองจนเบิด
กินโลด
บ้าของเราจะกิน
หมดไปกระปุกเจ้ากินเมื่อคืน
มันเหลืออยู่วะเดี๋ยวนิดนึง
เอามาเจ้
ให้ลองถึงอยากจะไม่กิน
เดี๋ยวไม่ไปเอามาสิแม่อยู่ในตู้
ใส่แล้วหลายหลายเราไม่
เดี๋ยวนะถ่ายคลิปก่อน โอ้ฮ้อนแซ่บเลยดิ
เข้าเข้มไป
ชิมหน่อยค่ะ
มันมีอัน
เราเข้มบ่
พริกอันด้วย
ยูได้ข้าวไหมเนี่ย
พริก
มีอีกนะคะเต็มหม้ออยู่นะ
พริกกระเทียมอ่ะก็แซ่บกันมื้อนี้เขาแถมมา
อืมจะได้ละน้ำตาลตัดละน้ำตาลตัดละ
อร่อยปะ
เหรอ
เลือดเค็ม
น้ำตาลจับไปคนละไม่ไม่สอนแหละว่าไม่ใส่ผงชูรสเลยแบบใส่หน่อย
โอ
ต้องต้อง
้
เข้มเลย
กินอ่ะ
บ่ใส่หน่อย
ดีนะว่าใส่ผงชูรส
เพราะน้ำปลามันเค็มป่ะเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ย
บ่แม่นปลาร้าอย่าใส่หลายเด้ใส่หลายมันเค็มเด้
อืมแม่น
ไม่ปลา
ใส่ใส่นิด
อยู่
ปีใหม่ป่ะ
เดียวเด้
ปลาร้า
มันนัวอยู่แล้วนะใส่หลายเค็ม
ถามปลาร้า
พี่ถามภาคเหนือนี่มีอาชีพเสริมไหม หมู่บ้านยังเงียบเลย
มันปิดหมดวันนี้วันอาทิตย์
พะเยาหมู่บ้านเกลือออกดี
อ่าสาวพี่น้อง
นี่ไปขายห้างมา
มิตตี้
เดี๋ยวจะรู้ว่า
เอออย่าไป อย่าอย่าอย่าไปย่อยมันมือกระบุมแล้ว
ตรงนี้ก็บวมแล้ว
ไปย่อยอย่าไปย่อย
อืมอืมไข่แน่คนเดียวขึ้นมาใหม่
พอเลี้ยงบอกอย่าไปย่อยมัน
จะว่าแปลว่าหยังเราตำซีกัน
แต่ว่าอะไร
อย่าไปย่อย
เพราะว่ามัน
เป็นย่อย
อย่าไปย่อยอย่าไปย่อย
ง่ายขึ้น
เดี๋ยวก็
ภาษาเหนือพี่น้อง
ปาก
กินหลายแซ่บหลายเด้อ
ลากินข้าวเหนียวใส่ซอสมันแซ่บอยู่ดิ
เด็กน้อยสมัยใหม่เขากินบ่คือเฮาดอกซุมื้อนี้
กินอย่างไม่ก่อนเต็มหม้ออยู่ ไปทะบุญเมือง
เอาก่อน
ทะบุญอยู่ยังเช้า
โอ้ยมื้อนั้นผัดเผ็ดหนูสุดยอดเลย
สุกแล้วเนาะ
ประเภทหนูที่ไหน
เห็นปะ
จืดจังหรือว่าแบบได้ไหมว่านมั้ย
ยายสุกแล้วมันบ่เข้าสิไปกดออกมา
ทุกอย่าง
เดี๋ยวสิกดใส่กล่องให้ละ
ไหนเข้มนี่เลยก็กิน
เขาเอาหนูมาขายขาย
สอง
ในน้องสาวมันหนูตามตัว
แต่อย่างมามันก็ต้อง
หนู
เอาหนูไหมคะอย่างเงี้ย
แค่ตัวยังไง
โอ้ยสุดยอดเลยผัดเผ็ดแก้ม
หนูหน้า
เอาหนูไหมคะ
เรา ผัดเผ็ดหนูพี่น้อง
น้ำผักขั้นจ่อไม่ได้งาม
หนูจริงอยู่ค่ะ
บ้านสวน
หนูอะไรก่อน
มีเลือดด้วยเอาหนูไหม
ย่างย่างดีๆแล้วก็ มันแหมๆผัดใส่ใบกะเพราบัดโอ้ยสุดยอด
บ่กล้ากิน
เอาว่ากินหนู
มันแซ่บคักขนาดนี้หนูเนี่ย
ก็กินของแปลก
บ่กล้ากิน
อย่าง
จากนี้แหละ
หนากับแปลกกับกินของ
มันนั้นเขาเจ้าก็ลากหานอย่างบ่ บ้านไปบ้านไปกลางเขาเจ้าเฮ็ดหานตัวนึง
ห่าน
อืม
ทอด
อะไรนะห่านวะ
แซ่บพี่น้อง
ห่าน
สู้
ห่าน
โอ้ห่าน
ห่านห่าน
พี่ไปขายหนังสืออะห่านวิ่งขับอะพี่มันจะแล้วมาชูก่อนเพราะ
กินข้าวแลงนะครับเนี่ย
มันติไล่ไล่คนจับไล่จับ
เนี้ย
แล้วเรากลัวเรากลัวอาหารตีหัวมันเนาะ
ไล่มาตั้งแต่เด็กๆห่าน ภาษาอังกฤษห่านมันไล่แนวคนนี้ดีแต่สมัย
มันไล่จริงๆนะพี่
มันไล่ตอดได้เลยอ่ะมันไล่จิกไหม
เด็กนักเรียน
เออจิก
สวอนเอาบนมายังก่อนอ่านภาษาอังกฤษเลยนะ
ห้าตัววิ่งอะพี่คิดดูดิ
กูสกูดสตี
ตอนแรกหนูก็จำในหัวกดกดกดแพ้ดีกว่า
กูดอย่างบางคนว่า good morning เงี้ยกูดแบบว่า ห่าน
G W O T เหรอ
ให้เบิ่งกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกินข้าวแลง
มันโอนแล้ว
แซ่บๆนำกัน
G O A T ใช่ป่ะ
ตัวแรง
มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับมื้อนี้พามากินข้าวซื่อ
ใช่ใช่
ตำขนม เส้นตำมัน
G R W O S ใช่ไหม
กรอส
พี่ขอช้อนไม่ทำอะไร
ตำหยังก่อนน่ะ
ใช้มือ
ตำมาม่ามีเจ็บ กับตำบักหุ่ง มีเจ็บ
E L ครับ
ลาบทอดไข่
พี่การ
S มันการแก้ว
แกสั่งข้าวต่างๆมากิน
ทอดปลาทูครับ
E L A W L
ครับสวัสดีครับพี่น้องอ้วนหน้าพ่อกันไหมครับ
ไปวิ่งแล้วบอก
แบบด้วยเนี่ยเนาะ
ครับ
ไปได้
ครับผมสวัสดีครับ